นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนอนุบาลมุสลิมภูเก็ตและโรงเรียนมุสลิมวิทยาภูเก็ตประจำปี 2554 เมื่อวันที่
ท่านผู้ปกครองคณะครู
2 พฤศจิกายน
และนักเรียน
2554 เวลา 9 นาฬิกานายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนอนุบาลมุสลิมภูเก็ตและโรงเรียนมุสลิมวิทยาภูเก็ตประจำปี 2554 โดยมีนายจิรศักดิ์ ทอทิพย์ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิมุสลิมวิทยาภูเก็ตคณะกรรมการบริหารโรงเรียนคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนเข้าร่วมณสนามโรงเรียนมุสลิมวิทยาภูเก็ตตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนายดำรงเป็นสุขผู้จัดการโรงเรียนมุสลิมวิทยาภูเก็ตและโรงเรียนอนุบาลมุสลิมภูเก็ตกล่าวว่าการแข่งขันกีฬาของโรงเรียนมุสลิมวิทยาภูเก็ตและโรงเรียนอนุบาลมุสลิมภูเก็ตจัดขึ้นในวันที่2ถึง4พฤศจิกายน 2554 ณ สนามโรงเรียนมุสลิมวิทยาภูเก็ตส่วนการแข่งขันประเภทกรีฑาของโรงเรียนมุสลิมวิทยาภูเก็ตจัดขึ้นในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2554 ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลป่าคลอกโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ออกกำลังกายโดยการเล่นกีฬาพร้อมสร้างภูมิคุ้มกันในการเกิดโรคภัยไข้เจ็บให้นักเรียนได้ผ่อนคลายความตึงเครียดจากการเรียนสร้างความตระหนักให้นักเรียนเกิดความรักความสามัคคีในการทำงานเป็นทีมปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักแพ้รู้จักชนะและรู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกันตลอดจนเพื่อคัดเลือกนักเรียนเป็นตัวแทนของโรงเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาจังหวัดซึ่งการจัดแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่ายที่สมควรได้รับการขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง
ท่านผู้ปกครองคณะครู และนักเรียนมุสลิม ภูเก็ต ให้เกียรติผมมาเป็นประธานในพิธีเปิดกีฬาสีภายในโรงเรียนในวันนี้ จากการกล่าวรายงานของท่านผู้จัดการนะครับ นั่นแสดงถึงความสำเร็จของโรงเรียน ที่นอกจาก จะเน้นเรื่องการศึกษาแล้วยังเน้นเรื่องคุณธรรมเน้นเรื่องการกีฬาซึ่งจะทำให้นักเรียนสามารถใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ มีน้ำใจเป็นนักกีฬาและ นำวิชาการมาปฏิบัติอย่างแท้จริง เห็นความพร้อมเพรียงกันที่พวกเรานะครับมา ในพิธีเปิดในวันนี้แล้วนะครับก็อดชื่นชมไม่ได้นะครับเพราะว่าพวกเราทำอย่างสมบูรณ์ เป็นที่น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะครับทั้งสวยงามและก็มีเนื้อหา มีทั้งคุณธรรมที่บอกอยู่ในป้ายนะครับซึ่งผมมั่นใจว่านักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนนี้ ได้ปฏิบัติอย่างแท้จริง กีฬาสีภายในโรงเรียนนั้นจะทำให้เรา รู้จักความอดทน รู้จักการ ได้ทำงานร่วมกับผู้อื่น มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ผมคิดว่าวันนี้เราได้รับการทดสอบมากมายจากพระผู้เป็นเจ้า วันนี้เราทดสอบความอดทนตั้งแต่เช้านะครับ เราต้องรอ เราต้องทนแดด ทนร้อนนะครับ ซึ่ง อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงนั้น ยิ่งอุปสรรคมากมายเท่าไหร่นะครับ ความสำเร็จความยิ่งใหญ่ของพวกเราจะมากมายเท่านั้น ผมต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายนะครับที่มีส่วนร่วมทำให้นักเรียนได้มีโอกาสฝึกความอดทน ฝึกได้พบกับอุปสรรคต่างๆ ฝึกได้การร่วมทำงานกับผู้อื่น นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกหลานเรานะครับ จะมีความแข็งแกร่ง จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีอนาคต ดังที่อัลเลาะห์ต้องการ